สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การผ่านไอ้ด่านสร้างป้อมต่างๆ ด้วยแนวทางวิธีการเล่นที่ผมเล่นนะครับ ว่าผมเล่นยังไงเนาะ โดยตัวละครที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยทุกคนสามารถใช้ตามได้หมดเลยนะครับ ผมไม่ใช้ตัวละครที่เป็นตัวละครหายากเลยสักตัวเดียวเนาะ โดยผมใช้ตัวละครหลักธาตุลมนะครับ ผมใช้คายะ แล้วก็ผมมีแรกๆ ผมมีเอาบาบาร่ามาลองใช้ดูนะครับ แล้วก็มี โนเอล ซึ่งตอนหลังก็สัมผัสได้ว่าจริงๆบาบาร่าตัดทิ้งไปเลยได้นะครับ แล้วก็เอมเบอร์ตัวหนึ่งครับ สรุปคือผมใช้คายะตัวละครหลักธาตุลม โนเอล แล้วก็แอมเบอร์ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องการสร้างป้อมกันก่อนเนาะว่าคุณอัปเกรดป้อมอะไรยังไงให้ได้ประสิทธิภาพนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้ผมผ่านที่ด่านคูณ 1.4 ไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้อยากจะเล่นต่อตอนนี้เพราะว่าคอนเทนต์มันจะยาวเกินไปนะครับ เพราะว่าผมมาโชว์ให้ดูในตอนตัวเกมด้วยว่าผมเล่นยังไง ผมสร้างป้อมยังไง ผมถึงได้ใช้ชีวิตสุขสบาย แล้วก็ผ่านได้แบบ monster เข้าไปแตะไม่ได้สักตัวเลย ยกเว้นด่าน 3 ที่ผมเจอ golem ตัวใหญ่และผมช็อกแบบ what the fuck ซึ่งก็จริงๆ ไอ้ปัญหา golem ตัวใหญ่นั้นนะมันแก้ได้ด้วยการทำให้ป้อมคุณ damage แรง ซึ่งคุณก็แค่เก็บ point มาแล้วก็จัดการมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมพูดถึงความสำคัญของป้อมก่อนเนาะ อย่างป้อมแรกเนี่ยคุณอัพ ขึ้นมาเป็นเลเวล 3 ก็ดีนะครับสำหรับป้อมธาตุน้ำเพื่อทำให้ damage ธาตุน้ำที่มันทำเนี่ยสามารถทำให้ monster ติดสถานะเปียกได้เป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็น้ำแข็งก็ควรอัพขึ้นมาเป็นเลเวล 3 เหมือนกันนะครับ เพื่อทำให้ monster เนี่ยติด slow นะครับ ป้อมไฟเนี่ย ผมแนะนำให้อัพเลเวล 3 ให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้เลย เพราะว่ามันทำให้ damage มันเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ป้อมไฟฟ้าผมอัพท้ายสุดเลยนะครับ โดยผมมาอัพเป็นป้อมน้ำแข็ง 5 ก่อน เพื่อให้ monster เวลามันโดนระเบิดจาก ป้อมน้ำแข็งเราอะครับ มันจะโดน damage เป็นวงกว้างครับทำให้มัน combo กับทั้ง 3 ป้อมแรกสุดได้ดีมากๆเลย ส่วนไฟฟ้าเนี่ยผมใช้เพื่อทำให้มอนกระเด็นกับไฟ หรือว่าติดกระตุกเล็กน้อยจากน้ำแล้วก็มีกระเด็นจากไฟฟ้าน้ำแข็งนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเหมือนตัวช่วยระเบิด reaction นะครับ แต่ป้อมไฟฟ้าเนี่ยทำ damage มอนเป็นก้อนๆก็ดีพอใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมใช้อย่างอื่นแล้วผมถนัดกว่าเนาะ โอเค มาพูดถึงวิธีการเล่นที่ผมจะเล่นเลยแล้วกันนะครับ โดยหลักๆเนี่ยที่ผมใช้เล่นวิธีการเล่นเป็นหลักของผมก็คือ ผมจะใช้น้ำกับน้ำแข็งเป็นหลักนะครับในช่วงด่านแรกๆ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มด่านหลังๆเนี่ยการเติม damage ผมใช้ไฟแล้วก็ใช้ไฟฟ้าช่วยทำ damage นะครับ โดยไฟเป็น damage หลัก แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมจะพยายาม freeze มอนไว้ทางหนึ่งนะครับ เพื่อให้โซน damage หลักของผมเนี่ยสามารถทำ damage ได้แบบรัวๆโดยที่มอนอีกทางหนึ่งเนี่ยมันถูกแช่แข็งอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มักจะตายในกองแช่แข็ง ส่วนตัว monster ที่คุณควรจะต้องระวังมีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือไอตัวฮิลิเชลวิ่งเร็วๆเนาะซึ่งเดี๋ยวคุณจะเห็นในคลิปนะครับ สำหรับด่านแรกนะครับ โซนมาถึงที่เราควรจะไปตั้งต้นเลยก็คือจัดไปตั้งแต่หน้าประตูเลยนะครับ โดยผมก็จะโฟกัสที่การใช้ ป้อมน้ำกับป้อมน้ำแข็งนะครับ เพื่อทำให้ monster ติดแข็งนะครับ แล้วก็ให้ตัวละครคายะของเรานะครับ คอยแปะสถานะน้ำแข็งให้เนื่องจากป้อมน้ำแข็งเรามันยัง อ่อนดอยอยู่นะครับ มันยังสามารถแปะธาตุน้ำแข็งได้แค่ทีละตัวนะครับ ในตอนช่วงแรกเนาะ แล้วก็ป้อมธาตุน้ำเนี่ยควรจะอยู่หน้าสุดนะครับ เพราะว่าป้อมธาตุน้ำสามารถทำ damage ได้เป็นวงกว้างนะครับ แล้วรอหลังให้เราค่อยไปลงป้อมไฟทางด้านข้างทั้งสองฝั่ง เพราะว่าป้อมไฟมีระยะการโจมตีที่ไกล แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะไม่โดนมอน เพราะว่ากว่า projectile มันจะลอยไปมอนมันอาจจะวิ่งไปถึงโปรตุเกสแล้วก็ได้นะครับ ทีนี้พอเข้ามาถึง wave ที่2นะครับ ผมเจอกับฮิลิเชลลมเนาะ ผมก็เลยวิ่งไปสร้างป้อมไฟฟ้ากับไฟทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ทีนี้อีกฝั่งนึงเนี่ยผมยังไม่มีตังค์พอสร้างนะครับ ผมก็เลยยังไม่สร้าง วิธีการรับมือกับฮิลิเชลลมที่ผมใช้นะครับ คือผมก็โฟกัสหามันนั่นแหละเนาะ ไม่แปะสถานะน้ำแข็งใส่มัน ผมก็เอาตัวละครหลักกดรวบนะครับ เพราะว่าผมมีตัวทำ damage น้ำกับน้ำแข็งที่เป็นป้อมอยู่แล้วเนาะ เพื่อชะลอมันไม่ให้มันแว้นนะให้มันโดน damage ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างชิลเลย แต่ว่าคุณสำคัญที่ว่าคุณต้องโฟกัสมันหน่อยนะครับ ถ้าคุณไม่โฟกัสมันคุณปล่อยมันเลินตายเลยนี่ โอ้ยผมบอกเลย คุณจะปวดหัวกับเด็กแว้นมากๆนะครับ โอเคสำหรับ wave 2ผมก็มีปัญหาแค่นี้แหละนะครับ ก็อยากให้ทุกคนระวังไอ้ตัววิ่งไวๆเป็นเด็กแว้นนี้ไว้นะ ถ้าคุณเจอนะครับ โอเคครับสำหรับ wave ที่ 3 นะครับ ก็ผมก็ได้ทำการวิ่งไปสร้างป้อมไฟเพิ่มเติมของทั้งสองฝั่งนะครับ จนตอนนี้เนี่ยทางฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาจะมีไฟ 2 ป้อม แล้วก็ไฟฟ้า 1 ป้อมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โดยผมก็ ไม่ได้ทำอะไรจากนั้นนะครับ ที่เหลือก็ใช้ strategy เดิมก็คือถ้าเจอเด็กแว้นก็ พยายามรวบดึงมันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันไปวุ่นวาย แล้วก็วิ่งจนเราไม่สามารถทำ damage มันได้นะครับ ส่วนพวกฮิลิเชลถือโล่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโล่ไฟหรือว่าถือโล่ใหญ่เนี่ย เราก็สามารถให้มันติดแข็งอยู่อย่างนั้น แล้วก็รอโดน damage จากป้อมไฟเรา burn มันเพื่อให้มันตายได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปโฟกัสเพื่อทำลายโล่หรืออะไรมันนะ เพราะว่ากว่ามันจะเดินผ่านสมรภูมิไปถึงเนี่ยมันตายแน่นอนแหละนะครับ มัน มันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันมากนะครับ สำคัญคือคุณเก็บ skill E ของตัวละครหลักธาตุลมคุณไว้ใช้กับเด็กแว้นนะครับ แค่นั้นเลย อันนี้คือสำคัญนะ ถ้าคุณทำตรงนี้ได้คือจบครับ wave 3ก็ไม่มีอะไร easy game easy life เหมือนเดิมครับ โอเคครับสำหรับ wave สุดท้ายเนี่ยมอนที่ผมเจอก็คือ Abyss Mage น้ำกับน้ำแข็งนะครับ ผมอยากให้คุณโฟกัสที่ Abyss Mage น้ำแข็งนะครับ เหตุผลเพราะว่า Abyss Mage น้ำแข็งเนี่ยมันถูกแช่แข็งไม่ได้นะครับ ตอนนี้แหละครับตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนี้จะได้ฉายแววแล้วนะครับ ตัวละครนั้นก็คือ Ember นั่นเอง คุณก็มีหน้าที่แค่ชาร์จ แล้วก็ยิงไฟใส่โล่แม่งให้แตกแค่นั้นแหละครับ หน้าที่ของตัวละครหลักที่เก่งที่สุดในเกมอย่าง Ember นะครับ ส่วนตัว Abyss Mage น้ำเนี่ยมันติดแข็งได้อยู่แล้วครับ มันไม่ต้องไปทำอะไรวุ่นวายกับมันหรอกนะครับ แล้วก็ ผมวิ่งไปสร้างป้อม แต่ทีเนี้ยผมอยากให้ทุกคนดูแล้วจำไว้เป็นบทเรียนนะครับ ดูเลขจำนวนสูงสุดของป้อมด้วยนะครับ ผมไม่ได้ดู สุดท้ายสองฝั่งแม่งเลยไม่ balance กันนะครับ กลายเป็นฝั่งขวาป้อมอย่างเยอะ ฝั่งซ้ายเหลือไฟแค่2ป้อมแล้วเพราะผมซัดฝั่งขวาไปเต็ม2ป้อมเลยผมไม่ได้ดู ก็ดูแล้วก็อย่าทำตามนะครับ อันนี้เรียกโง่นะครับ เป็นตัวอย่างความโง่ที่แท้ทรูในการอัด โอเค ก็ตามนี้ครับ ส่วน Abyss Mage ก็อย่างที่บอกนะครับ เน้นที่ Abyss Mage น้ำแข็งนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำให้มันติดสถานะ Frozen ได้ตอนที่มันยังมี barrier น้ำแข็งอยู่นะครับ แต่พอมันหลุด barrier น้ำแข็งแล้วเอาเลยครับ เต็มที่ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวแล้ว ส่วน Abyss Mage น้ำเนี่ย มันติดแช่แข็งแล้วมันก็โดน damage น้ำแข็งเตาะเตาะเตาะอยู่อย่างนั้นนะมันไม่ได้หลุดออกมาหรอกนะครับ แถมคุณยังมีไฟยิงเมลแล้วก็ข้างหลังคุณยังมีน้ำแข็งอีกถ้าคุณเล่นตามผมนะ มันไม่หลุดรอดไปแล้วครับ ไม่ต้องห่วงห่วงแค่ไฟตัว Abyss Mage น้ำแข็งก็พอนะครับ ต่อไปก็คือด่านที่2นะครับ โดยด่านที่2เนี่ยมันจะมี mechanism ให้เราใช้นะครับ คือในด่านแรกเนี่ยมันก็มีนะ แต่ว่ามอนมันไม่ผ่านไง กดไปมันไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ด่านนี้เนี่ยพอกดปุ๊บไอ้สะพานมันจะหายไปครับ มอนที่อยู่ตรงสะพานมันก็จะตกเหวตายไปเลยทันทีนะครับ แต่คุณจะเสียประมาณ 40 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ strategy ที่ผมใช้ก็คือผมก็ไปตั้งอยู่หน้า warp แรกนั่นแหละครับ แล้วก็ผมก็ไปตั้งป้อมน้ำ2ป้อมน้ำแข็ง1ป้อมนะครับ เหตุผลเพราะว่าผมอัพป้อมน้ำกับป้อมไฟมาที่เลเวล3ทั้งคู่แล้วนะครับ ส่วนน้ำแข็งผมยังไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยมันต้องขึ้นไปถึงเลเวล 5 ก่อนนะครับ ไม่ถึงกำการ frost monster เป็นก้อนๆได้นะครับ ผมเลยรู้สึกว่า ไม่จำเป็นอ่ะ เพราะว่ามันยังติด frost อยู่ ไม่จำเป็นต้อง slow หรอก มันก็ติด frost อยู่อย่างนั้นแหละนะครับ แค่ผมต้องไปสแปมกด E ช่วยมันหน่อยแค่นั้นเอง ก็ผมก็เลยตั้งป้อมไปตามนี้นะครับ monster ก็ไม่มีอะไรครับ ชิวๆ easy นะครับ ถ้าคุณผิดพลาดจริงๆ ก็วิ่งถอยไปที่ไอ้ตรง ตัวลูกบาศก์ mechanism มันนะแล้วคุณก็กดซะ แล้วก็ให้ monster มันตกสะพานตายไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปสำหรับ phase 2ก็ผมก็เริ่มวิ่งไปสร้าง colony ใหม่ของผมก็คือเป็นทางด้านหลังของ warp นะครับ ก็จะอยู่ตรงโซนกลางๆก่อนถึงสะพานเนาะ โดยผมตั้งเป็นไฟกับไฟฟ้าไว้นะครับ เพราะว่า monster เนี่ยมันจะเริ่มมาจาก wave ของประตูทางด้านขวาด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ควรจะมีตัวทำ damage ทางด้านขวาไว้ด้วย ส่วนทางด้านหน้าเนี่ย มันสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็คือตั้งน้ำกับน้ำแข็งไว้เพื่อ frost มอนข้างหน้าแล้วก็กระทืบให้มันตายอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยก็ใช้ไฟกับไฟฟ้า โดยไฟฟ้าเนี่ยจะทำการผลักมอนด้วยเวลามันติดกับไฟ คือมันติด overload อ่ะมันจะกระเด็นเนาะ มันก็เลยทำให้ผมมาสามารถผ่านตรงนี้ไปได้แบบง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ ด้วยความที่อัพป้อมมาแล้วด้วยเนาะ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครเราไป มองอะไรมากมายนะครับ ขอแค่คุณก็คอยดูๆไว้การมันหลุดอะไป standby ไปตรง mechanism ข้างบนก็ได้นะครับ เพื่อเผื่อมันมีแบบเฮ้ย what the fuck ตัวอะไรวะเนี่ยมันหลุดพ้นมาคุณก็ไปกดให้มันตกสะพานตายไปนะครับ สำหรับ wave ที่ 2 เนี่ยก็มีแค่นี้ครับ easy game easy life ครับ สำหรับ wave ที่ 3 นะครับ ด้วยความที่มันดันเป็น slime น้ำแข็งนะครับ มันก็เลย easy ไปเลยครับ เพราะผมมีป้อมไฟเลเวล3อยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าไปยืน standby อยู่บนแท่นรอชิวๆแบบชิวๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็สบายมากๆก็เลยไม่มีอะไรจะแนะนำในโซนนี้นะครับ เพราะว่าตรง colony ในโซนกลางก่อนถึงสะพานผมเนี่ยมัน build setup เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเลย easy game easy life นะครับ โอเคครับสำหรับ wave สุดท้ายของด่าน 2 ที่ผมเจอก็เป็น golem แล้วก็ slime ไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผม เพราะว่า ผมได้ทำป้อมไฟเลเวล2ไว้ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมก็เลยแค่วิ่งไปตั้งป้อมไฟอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ยืนชิวๆเอา Amber standby ไว้เผื่อต้องชาร์จยิงหัว golem นะครับ ก็ลองชาร์จยิงๆอยู่อย่างนั้นนะครับสุดท้ายมันก็ผ่านมาไม่ได้ครับ เพราะว่า damage มันค่อนข้างจะหนาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับสำหรับด่าน 2 ก็ถือว่ายังง่ายอยู่นะครับคิดว่าทุกคนก็คงผ่านได้แบบ easy easy อะเนาะ ในตอนแรกเนี่ยผมแจ้งไว้ว่าผมจะทำให้ถึงด่านที่3นะครับ แต่พอมาผมมาดูระยะเวลาคลิปแล้วเนี่ย เอาว่าเดี๋ยว3กับ4ผมรวบไปไว้ในคลิปของวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับ ส่วนคลิปเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่รีบอยากจะเคลียร์ด่าน3ไปเลยนะครับ ผมเล่นด่าน3ไปแล้ว แล้วผมก็ไปเจอ golem ที่มันเป็น golem ของDragon Spine น่ะที่เป็น golem ตัวใหญ่ ซึ่งที่มันยิงหัวแล้วมันไม่กระเด็นน่ะ ผมพูดเลยนะ What the fuck แม่งวิ่งผ่านแผงป้อมของผมไปหมดเลยอะ ซึ่งมันมาใน wave สุดท้ายเว้ยที่ผมเจอแล้วมาเป็นกองทัพเลยอะ ก็เดี๋ยวในคลิปพรุ่งนี้คุณจะเห็นแหละ แต่เดี๋ยวผมอะจะทำแบบเวอร์ชั่นที่เจอไอ้ golem พวกนั้นแล้วไม่มีปัญหาไปด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะตัดแปะเฉพาะโซนที่เจอ golem พวกนั้นมาแล้วผมไม่สามารถต่อสู้กับมันได้ มันเข้าป้อมไป มันก็ผ่านนะคุณ แค่ golem แม่งเข้า warp ไปหลายตัวเลยอะ <laughs> ผมเอามันไม่ตาย คือผมไม่รู้ไงว่ามันจะแบบ โอ้โหเฮียรถถังฝั่งธนขนาดนั้นอะเนาะก็ถ้าใครกำลังจะรีบเล่นด่านที่3เนี่ยผมขอให้ระวังไอ้ golem ตัวนี้ไว้ใน phase สุดท้ายด้วยนะครับ เผื่อว่าเจอกันเนาะก็ไอ้พวกนี้แม่งถึกนะครับ คุณควรจะ frost มันแล้วก็ทำอะไรมันก็ได้แต่พวก overload อะไรพวกนี้กระเด็นมันไม่ได้เลยนะ อันนี้คุณต้องรู้ไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันถือเป็น monster ตัวใหญ่นะครับ มันติด overload มันไม่กระเด็นครับ มีแค่ frost ซึ่งถ้าคุณมี frost แล้วคุณมีไฟไป melt มีน้ำแข็งไป superconduct แตก หรือเอาดาบใหญ่ไปตีมันเนี่ย มันก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ฉะนั้น damage คุณต้องหนาพอสมควรเนาะแต่จริงๆถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาคุณเล่นไปก่อน ไม่เป็นไรแล้วคุณก็เก็บ point ป้อมมาครับ แล้วคุณก็มา up level ป้อมคุณให้สูง แล้วคุณค่อยเล่นให้มันผ่านแบบ perfect ทีหลังก็ได้นะ เพราะว่ามันเล่นหลายรอบได้อะคุณก็ยังได้คะแนนได้ของมาแลกได้มาทำ up level ป้อมอยู่แล้วอ่ะเนาะอย่างนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันก็จะเป็น ไอ้ด่าน 3 กับด่าน 4 เนาะซึ่งจริงๆจะเรียกว่าด่านมันก็ไม่ถูกหรอกมันคือความยากกับตัวคูณของ point ที่คุณจะได้นะครับ ก็โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับชมมาก อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แต่ถ้าคลิปนี้ผมทำไปแล้วยอดวิวมันน้อยมากๆเนี่ย แสดงว่าคนน่าจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้กันนะผมก็จะไม่ได้ทำคลิปนี้ต่อนะครับ บอกไว้ก่อนยกเว้นว่ามีคนมาขอไว้ใน Comment ใต้คลิปต่อให้มันมียอดวิวน้อยอ่ะผมก็จะทำให้นะเพราะถือว่ามีคนขอก็เดี๋ยวเหมือนผมเบิ้ลงานไปอ่ะวันเดียวผมทำ2คลิปไปเลยก็ได้ ก็เป็นคลิปสำหรับทำป้อมสอนเล่นป้อมช่วยเหลือเรื่องการเล่นป้อมกับไอคลิปก็จะเป็นคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่ผมจะทำนะครับ ก็ยังไงต่อให้คนดูมันน้อยอะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาแล้วคุณเอาไกด์ไปใช้งานได้จริงยังไง Comment บอกไว้หน่อยนะครับ ผมจะได้โอเค ยังมีกลุ่มคนที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องนี้อยู่ ผมจะได้มาทำคลิปต่อให้นะครับ ต่อให้วิวมันน้อย แต่ถ้าไม่มี Comment อะไรแล้วก็วิวมันน้อยเนี่ย ผมก็ขอไม่ทำนะ เพราะว่าแสดงว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหากันครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใกล้ครบพันแล้วขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย